ล้อมกระจกรอบหอไอเฟล ปารีสเสริมความปลอดภัย ปารีสมีแผนที่จะสร้างผนังกระจกกันกระสุนรอบหอไอเฟล เพื่อปกป้องสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของฝรั่งเศส ขณะที่ผู้เข้าชมจะยังคงสามารถชื่นชมความงามได้ตามปกติ ผนังกระจกกันกระสุนสูงราว สองจุดห้า เมตร จะถูกสร้างขึ้นรอบฐานของหอ ขอบผนังจะครอบคลุมฐานของหอและสระน้ำสองแห่งที่อยู่ติดกัน ทางเข้าจากบริเวณใกล้เคียงจะถูกปิด และเปิดให้ใช้เฉพาะทางเข้าผ่านสวนทั้งสองแห่งของหอ ผู้เข้าชมทุกรายจะต้องผ่านจุดตรวจรักษาความปลอดภัยก่อน จึงจะได้รับอนุญาตให้เข้าชมได้ เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสกล่าวว่าการเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยครั้งนี้เป็นเรื่องจำเป็น เนื่องจากหอไอเฟลเป็นเป้าหมายที่สำคัญของผู้ก่อการร้าย
YouTube's ad policies are killing creators, but you can help. Be a hero at patreon dot com slash tomonews.